หน้าร้านเขามีนี่ขายด้วยนะ ผมชอบตรงที่ว่าเขามีผักดองให้เนี่ย อืม นี่ต้มเตี๋ยวมะระโอ้น้ำซุปให้จานใหญ่นะยำก็น่ากินอ่ะ ผมพี่โดโด้นี่ไก่ตุ๋นยาจีน นี่ครับ
คุณจังบอก
ไก่ตุ๋นยาจีน สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ช่องโดโด้พาเที่ยว เที่ยวไปไม่กลับบ้านครับ
สวัสดีค่ะ
พี่โดครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับโดกำลังจะไปไหน
ไปไหน
ไปไหน
ไปลาดอะไร
ไปราชบุรี
ไปอะไร
ไป
ไปกินข้าว
ข้าว
ทานข้าว
ก็เพื่อนๆครับ ตอนนี้ เราออกจากกรุงเทพฮะ อยู่บนถนนบรมราชชนนี คือคลิปที่แล้ว เรา กินแกงป่า
ปลา
หมอชูนะ กินแกงป่าหมอชูอยู่แถวท่าม่วง เออแล้วเราก็มีโปรแกรมว่า วันนี้เราจะเที่ยวราชบุรี เราจะไปหา ข้าวคลุกกะปิ ซึ่ง เอฟ ซี อ่ะที่ดูคลิปเจ๊อ๊อดทำข้าวคลุกกะปิอ่ะก็บอกว่า อยากให้ผมไปลองชิมข้าวคลุกกะปิ เจ้าดังที่ราชบุรี เออผมก็เพิ่งรู้นี่แหละว่าราชบุรีมีข้าวคลุกกะปิที่ที่ดังขึ้นชื่อนะ ก็อยากจะไปลองชิม ตอนนี้ก็ถามว่า เมื่อวานเนี้ยเราอยู่ตรงท่าม่วง ร้านหมอชู เจ้าเจ้าแรกเจ้าแรกสาขาต้นตำรับ ที่ท่าม่วง แต่ว่า ครูตั๊กเนี่ยมองที่พักไว้ที่ราชบุรีเนี่ย พอผมกดดูแล้ว จาก หมอชูท่าม่วงไปที่พักที่ราชบุรีเนี่ย มันใช้เวลาประมาณชั่วโมงกว่าๆก็ถึงที่พัก ตอนนี้ผมก็เลยลองคำนวณดู ก็ลองมาดูว่า เออเราอยู่เมืองกาญแล้วเนี่ย สมมติถ้าเรากลับกรุงเทพ เราไม่ได้ปกติเราจะขึ้นที่ต้นทางที่เมืองกาญใช่ไหมครับ แต่ว่าตอนวันนั้นตอนนั้นอ่ะเราอยู่ที่ท่าม่วง มันก็มี เขาบอกว่าทางด่วน เอ็ม แปดสิบเอ็ด เนี่ย ก็เปิดแล้ว ผมก็ดูว่ามันจะมีทาง จากท่าม่วงน่ะไปขึ้น
มุนแข่งกัน
ระหว่างทางก็คือตรง ทางด่วนแถวแถววัดตะคล้ำเอน ก็เลยออกจากท่าม่วงแล้วก็พอถึงแยก แล้วก็ ตีขึ้นตีขึ้นไป เมืองกาญใช่ไหมฮะแต่พอถึงแยกท่าเรือเนี่ยเราเลี้ยวขวา ไปทางวัดตะคำเอน แล้วจับเวลาดูแล้ว ใช้เวลาพอกันจากจากตรงนั้นมากรุงเทพเนี่ยชั่วโมงนิดๆด้วยซ้ำไปน้อยกว่าด้วยซ้ำไป ก็เลยคิดว่า
อีกหกร้อยเมตร
เออ
ชิดขวา เพื่อวิ่งบนถนนบรมราช
เรา
อือ
ชนนี
เรา
นี่
ทางหลวงสายเอเชียหมายเลขหนึ่งสองสาม
กลับมาบ้าน โดยใช้ ก็อยากทดลองเส้นทางด้วยฮะ วันนั้นเราออกจากร้านหมอชูประมาณประมาณห้าโมงเนาะ มาถึงหกโมงกว่าๆเกือบเกือบทุ่มอ่ะ ก็ได้นอนบ้านไม่ต้องเสียค่าที่พัก
ชิดขวา เพื่อวิ่งบนถนนบรมราชชนนี
แล้วก็ ข้อข้อสำคัญ ผมผมเนี่ย ตอนเย็นหรือตอนกลางคืนเนี่ยผมต้อง ตัดคลิปไง เราก็ไม่รู้ว่า
ขับต่อไปบนทางหลวงสายเอเชียหมายเลข
หรือแน่นอนแหละ Wi-Fi ที่บ้านผมอ่ะมันมันต้องดีกว่า
สิบเจ็ดกิโลเมตร
ตามที่พักตามโรงแรมอยู่แล้ว
เออ
เพราะว่าผมจะเน้นในการอัปเดต
ไอ
อัปเดตในการส่ง ไม่ใช่เป็นการดาวน์โหลดเป็นการอัปโหลดอัปโหลดขึ้นไปส่ง ส่งไฟล์ขึ้นไปไม่ได้เป็นการดาวน์โหลดอย่างเช่นเราดู
เออเออเออ
เราดู YouTube เราไปดูเฟซอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะเป็นการดาวน์โหลดมาดูแต่ของผมเนี่ยทำงานโดยการใช้อัปโหลดซึ่งที่บ้านผมตั้งตั้งไว้แบบนั้น ก็กลับมาบ้านดีกว่า
อ๋อ
แล้วก็วันนี้ก็ โอเค ขึ้นไปราชบุรี นี่ฮะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันครับ ว่า ร้านที่เพื่อนๆที่ เอฟ ซี บอกว่า เป็นข้าวคลุกกะปิ นึกถึงข้าวคลุกกะปิชาวราชบุรีจะนึกถึง ร้านนี้ ไปตามมาครับ เราก็มาถึง ตลาดศรีเมืองฮะ
เลี้ยวซ้ายและจุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
ตลาด ขายส่ง ของราชบุรี
ราชบุรี
นี่เราจะมา ร้านอะไรนะ เขาบอกให้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเหรอ
มีซ้ายนะ
เลี้ยวซ้าย
ราชบุรี
มาเป็นครั้งแรกฮะ
นคร
กว้างใหญ่มากเลยมีหลายอาคาร เดี๋ยวลองดูสิร้านเขาอยู่ตรง ไหน แล้วเราก็จะหาที่จอดกันครับ มาถึงแล้วครับ ร้านข้าวคลุกกะปิ
ปิ
คุณตักอ่านสิ ซุนอะไร ชุนเซ้ง
เอง
ร้านข้าวคลุกกะปิชุนเซ้ง
อืม
สาขาสามนะฮะ เดี๋ยวหาที่จอดอยู่ในตลาดศรีเมือง แห่งเมืองราชบุรีฮะ ข้าวคลุกกะปิ ชุนเซ้ง สาขาสามตลาดศรีเมือง ผมเลือกมาสาขานี้เพราะว่าคาดว่าน่าจะมีที่จอดรถนะ แต่ก็ รถจอดเยอะมาก มาดูบรรยากาศในร้านเขาฮะ นี่ไม่ต้องดูเมนูไกล ครูตั๊กยืนบังซะแล้ว เห็นว่าแต่งหน้าสวยมายืนบังซะแล้ว
ค่ะ
นี่เป็นเมนูของเขา แต่หลักๆเนี่ยที่เนี่ยเขาก็ดังข้าวคลุกกะปิฮะกะปิ แต่โดโด้ไม่กินข้าวคลุกกะปิ คุณแม่สั่งอะไรให้ลูก
เตี๋ยวต้มยำบะหมี่ต้มยำ
เขาโครงการคนละครึ่งด้วยนะคุณ วันนี้ครูตั๊กจ่ายครูตั๊กมีคนละครึ่ง หรือเมนูที่อยู่บนกระดานเขานี่ นี่ ดูใกล้ๆ เมนูอันนี้ใหม่ๆสวยๆ สาขาสามชุนเซ้งข้าวคลุกกะปิ อืม แน่นอนผมกับครูตั๊กก็สั่งข้าวคลุกกะปิ แล้วเขาบอกว่าอันนี้เขาอร่อยต้มมะระ ขณะเดียวกันก็อยากกินไก่ตุ๋นยาจีนก็อร่อย
ปลาจีน
เออ ราดหน้าก็มี ข้าวผัดอะไรต่างๆก็มีนะ อืม
ยัง
อ่ะ อ่ะ นี่
เดี๋ยวละ
เรียบร้อย
มา
เดี๋ยวมาดูกันครับ
แน่
น้อง ร้านเปิดทุกวันไหมคะ
เปิดทุกวันค่ะ แต่ว่าจันทร์อังคารนี้หยุด
อืม อ๋อ เฉพาะจันทร์อังคารที่จะถึงนี้หยุด อ่า เปิดทุกวัน ตั้งแต่ ตั้ง ตั้งแต่แปดโมง หกโมงเช้าเปิดแล้ว อ๋อ จนถึง สี่โมงเย็น ขอบคุณครับ นี่ แล้วก็หน้าร้าน หน้าร้านเขามีนี่ขายด้วยนะ ผมชอบตรงที่ว่าเขามีผักดองให้นะ
อ่า
คุณสั่งอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไร
ปลาส้ม
อันเนี้ยอ๋อปลาส้ม
ต้ม ปลา
อ่า โดครับ
ปลาปลาต้ม
อ่า ลองท้อง
ปลาหนึ่งของน้องอุ่นเขา
เดี๋ยวก่อนนะถ่ายรูป
อ่า คุณแม่ถ่ายรูปไม่ทันละ
ดูกันนะ หน้าตาเจ๊ค่ะ
นี่ก็ทานเลย มามา เป็นออเดิร์ฟ
แหนมแหนม
ร้อนเปล่า
ชอบตรงนี้เขามีอ่ะ
โดดมาเลยครับ
เนี่ยคุณเนาะ ผักดอง
เห็ดขิงดอง
กินแค่นี้ก่อนนะโดโด้ลองท้อง เดี๋ยวกินก๋วยเตี๋ยว อืม มาแล้ว นี่ฮะ คลุกกะปิ
หมูปิ้ง
มาแล้ว อืม นี่ต้มจืดมะระโอ้น้ำซุปให้จานใหญ่นะ
ต้มยำก็น่า
น้ำยำก็น่ากินอ่ะ ผมพี่โดโด้ แต่โดโด้ก็ทานนี่ได้โดโด้ก็ชอบกินแกงจืดมะระ
อืมอื
อ่า
ม
อันนี้ไก่ตุ๋นยาจีน นี่ครับ
คุณจังบอก
ไก่ตุ๋นยาจีน
เอามา
คน น่ากินอ่ะเดี๋ยวให้โดโด้กินอันนี้ด้วย
อืม
นี่กับข้าวของเราอาหารเช้าของเรา
ต้มยำ
โดโด้ต้มยำบะหมี่ต้มยำ
ลองชิมนะ น่าทานนะ
โอ้ยหอมเนาะน่าทาน
น่าทาน
อืมอันนี้ก็หอมยาจีนมากเลยคุณ
เขาที่พัก
โดนึกว่าวันนี้เป็นวัน เพราะเราเพิ่งเดินทางออกจากบ้านไง อร่อยมากโดทานเลย อืม
อร่อยไม่ต้องปรุงแล้วลูกอร่อยมากถึงแล้ว
ใหญ่ครูตัก
อ่าเพื่อนๆมาทานด้วยกันค่ะ
ทานด้วยกันนะครับ ข้าวคลุกกะปิ
อืม
ครูตั๊กจะมีสไตล์การกินของครูตั๊กคือไม่ไม่คลุกนะ อืมเข้ามาน่ากินมากหอม บีบมะนาวเลยครับ บีบมะนาวเลย ผมทีแรกผมนึกว่าเขาจะมาเป็นถ้วยถ้วยเล็กๆย่อมๆแต่ว่านี่ถ้วยใหญ่เลย ได้ครับผมผมคลุก ไม่ทานเลยโยอยากกินอะไร ก๋วยเตี๋ยวเหรอกลัวร้อนไหม หายร้อนแล้วยัง อะไรไม่เอาเอามาพริกไม่เอาเอามา
คิดถึง
ถึงถึง อืมพอคลุกแล้วยิ่งหอม ข้าวสีสวยอะ ไข่ อืม อืม หอมมากกะปิ อืม นี่เป็นไงคุณตั๊ก อืมอร่อยมาก น้ำซุปเขาแบบเชงเชงเลย มาละอืม อืม อร่อยมะระอร่อย ไม่ขม ไม่ขม เขาก็คือทำให้คนทั่วไปนะมีซี่โครงหมูด้วย โลกใส่ซี่โครงหมู แต่ถ้าเกิดผมแกงเองผมจะให้มันติดขมหน่อยนะ
ตักนิดนึง
อืม อร่อย เอาอีกไหมเอาเฉพาะไส้กรอก ไม่เอา คุณโดโด้ไม่กินใช่ไหม
แล้วก็มีนี้อยู่
อืม อร่อยไม่ผิดหวังจริง ขอบคุณ เอฟ ซี ที่แนะนำเข้ามานะ อืม ทำให้เราได้มากินของอร่อย ดูเด็กเขาให้เยอะอ่ะ สมกับที่บอกว่าถ้ามาที่นี่ต้องกินอันนี้ ไก่ เป็นน่องก็มี มีเลือดด้วย
มีเวลา เดี๋ยวเขาพักเดี๋ยวเขาพัก
อืม
อืม
เป็นร้านกาแฟ
เป็นร้านกาแฟ
ไม่หนีกันเลยระหว่างสองอันเนี้ยอร่อยทั้งคู่
เวสสุวรรณ ท้าวเวสสุวรรณไม่ให้
ไก่เปื่อยยุ่ยเลยพอ ช้อนฉีกๆนี่หลุดเลย ว่า ให้พี่ดูเลย อืม ต้องชอบแน่ อืม
อ่ะเอ๊ะ
พี่ตั๊ก
อ่ะ
อืม
ขอทัก
ซี่โครงหมูอ่อน
เห็นไหม อ่ะ โอเค
ชอบอ่ะชอบเลย เขาทำได้อร่อยมากเลยอ่ะ เลิศเลย เรียกว่าไม่ได้มีไว้แค่ ให้เป็นน้ำซุปกินกับข้าวคลุกกะปินะ อร่อยเลยล่ะ อืม เอาข้าวเปล่ามากินด้วยกับแกงจืดนี่ได้เลย
แบบนั้น
อืมอืม เมนูเส้นก็มีผัดซีอิ๊วกุ้งเลยนะ สุกี้หมูสุกี้ทะเล ผัดซีอิ๊วทะเลราดหน้า
ผักซีอิ๊ว ราดหน้า
อืมเออ เห็ดหอม
อืมเป็นนู่นเป็นนี่
เห็ดหอมใส่มาเต็มเต็มถ้วยเลยนะ
ไม่เคย
ไม่ใช่แค่ใส่มาเป็นเครื่องประดับ
จะดับไฟ
ก็เอาเลย
ฮะ จัง
ก็เอาเลย จับเลย อืม เออ
ครับ
ตักเอง อืม
โบมาก เค็ม
อืม อืม
ผมผม ไปก่อนละ
โดกินมะระเป็นอยู่
ละมาละ ครับ
อืม อืมเปื่อยนุ่มมากอ่ะ อร่อย อืม อืม
เดี๋ยวนี้
อืม อืม พี่โดโด เอฟ ซี บอกอร่อยแม่อร่อยดูที่พี่โดโด เคาน์เตอร์เขาสะอาดสะอ้านนะฮะ ถ้าปรุงใหม่ก็จะมีครัวอยู่ด้านหลัง เคาน์เตอร์นี้เขาสะอาดสะอ้านมาก
อืมไทยไทยรัฐไทยรัฐไทยรัฐ
อร่อยมากอร่อยมาก มาต้องสั่งนะเพื่อนๆมาเนี่ยนอกจากข้าวคลุกกะปิแล้วเนี่ย มะระ
ไทยรัฐไทยรัฐ
กับ ซุปไก่เนี่ยก็พลาดไม่ได้นะไก่ตุ๋นยาจีนก็พลาดไม่ได้ และที่อร่อยอีกอย่างหนึ่งครูตั๊กสั่งจานเป็นจานที่สองเลยแย่งพี่โดโด้ไม่ทันเมื่อกี้ ผมก็จะขอชิมอันนี้หน่อยนะพี่โดเอาเลย
เนี่ย
ขายอยู่หน้าร้านนะแต่ว่าก็ เป็นของทางร้านนั่นแหละเพราะว่าเขาใช้จานทางร้านมา อร่อยอันนี้ก็อร่อย
ครับ
อืม
ครับ รู้เลย
อร่อยมาก
เออ
เป็นไงพามากินร้านนี้ อร่อยทุกอย่างเนาะ
เหรอ
อืมก๋วยเตี๋ยวก็น่ากินอ่ะ ได้ชิมไหมของโดโด้อร่อยนะไม่ปรุง
ไทยรัฐรัฐไทยรัฐวีโก้
ไม่ปรุงเลย โดก๋วยเตี๋ยวอร่อยไหมครับ อืม
เลยครับ นะครับ
โดชอบอะไรมากที่สุด
ดี ดีดี
ไส้อะไร ไส้กรอก
ก็มีไส้ไส้กรอกอีสาน
<laughs> ของโปรดพี่โดโด เมื่อกี้โดโดกินบะหมี่อะไร
บะหมี่ต้มยำ
แล้วโดโดก็ยังโดโดก็ยังกิน
ดีคอร์ส
โดโยก็ยังกิน นี่ ไก่ตุ๋นไปเป็นน่องๆเลยอ่า คิดตังเลยจ้า ถามนิดนึงว่าเห็นเขียนป้ายว่าที่นี่สาขาสาม
ใช่ค่ะ
มีทั้งหมดกี่สาขาฮะ
มีมีสาม
มีสามแล้วก็แล้วก็อยู่ตรงไหนอีก
มีที่ตรงทางไปอุทยานเขางู
มีอีกร้านหนึ่ง
ละใช่ค่ะอันนั้นสาขาสองสาขาหนึ่งอยู่ตรงถนน
สาขา
ศรีสุริยวงศ์อะค่ะจะอยู่แถวแถวถนนเส้น
อ่า
เส้นหลักเข้าเมืองอะ
อ่านั่นคือต้นตำรับ
ใช่
อ่าอร่อยมาก
อ่า
F
ค่ะ
เอฟ ซี เขาแนะนำเขาบอกว่าเห็นพวกผมชอบกินข้าวคลุกกะปิอ่ะเคยกินร้านนี้หรือยัง มาจากกรุงเทพ
ค่ะ
มามามาเพื่อเพื่อมากินอันนี้แต่ดูรีวิวแล้วเออร้านนี้น่านั่งกว่าเพื่อนแล้วน่าจะมีที่จอดรถ
ค่ะ
น่าจะมีที่จอดรถ
แต่ถ้าเกิดสมมติว่ามาเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยที่เขางูก็จะเป็นสไตล์เหมือนแบบเป็นห้องแอร์เป็นลักษณะคล้ายๆคาเฟ่ได้
อืม อ่า
แต่ว่ามาที่นี่ก็ได้สาขา
ตรงนู้นก็ ก็มองแล้วถ้าเมื่อกี้บอกว่าถ้าเขางูโอ้นักท่องเที่ยวคงเยอะ
อ่า อ่าใช่ค่ะที่นั่น
แล้วก็เปิดดูตรงสาขาแรกก็เห็นว่าเออเป็น
อ่ะ
น่าจะหาที่จอดรถยาก
ใช่ค่ะใช่จะยากนิดนึง
ตรงเนี้ยเป็นตลาด
แต่คลาสสิกบางคนชอบ
แต่แต่แต่ยังไงก็ยังยากเนี่ยเห็นรถ
ค่ะใช่
ลูกค้าเต็ม
นอกจากว่ามาทางหลังตลาดถูกจะง่ายแต่ถ้าส่วนใหญ่แมพจะพาเข้าหน้าตลาด
อืม ครับครับโอเคครับจ่ายตังก่อนครับเท่าไหร่นะฮะ
หมด เป็นสองร้อยห้าสิบสาม
ไอ้คิดอันนี้ยัง
อันนี้ยังใจ
ยังยังเดี๋ยวไปจ่ายเองโอเคโอเคครับ
จ้า เป็นโอนใช่ไหมคะ ทูบใช่ไหมคะ
YouTube YouTube โดโด้พาเที่ยว <laughs> ได้ เอฟ ซี เพิ่ม แต่จริงๆอ่ะ เอฟ ซี อ่ะเป็นคนบอกใช่ใช่ผมก็จะไปอย่างเงี้ยอันเนี้ยที่เพิ่งออกเมื่อเช้าจะมีคลิป
จ้า ค่ะ ได้ค่ะ
จะมีคลิปทุกเจ็ดโมงเช้ากับบ่ายสาม
ค่ะ
ใช่ แล้วก็ เอฟ ซี นั่นแหละเป็นคนบอก เอฟ ซี ที่ดูช่องอยู่นะเป็นคนบอก
ติดตามเยอะ นะคะ
<laughs> ครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับกดติดตามไว้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจะออกขอบคุณครับขอบคุณครับ
ตามเรียบร้อยแล้วจ้า
เดินทางปลอดภัยนะคะ
ครับขอบคุณครับ ก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งขอบคุณ เอฟ ซี ที่แนะนำมานะครับ อร่อยจริงๆ แล้วก็ไม่ใช่ว่าข้าวคลุกกะปิ แล้วก็พวกน้ำซุปน้ำอะไรจะเป็นจะเป็นแบบมาเพื่อซดให้คล่องๆคอนะ ตัวน้ำซุปกับตัวเด็ด ตัวมะระกับตัวไก่ตุ๋นยาจีนนะตัวเด็ดเลย มาแล้วต้องสั่งไม่ว่าจะสั่งเมนูอะไรนะ เรารู้สึกว่าเขาจะมีน้ำซุปแค่สองอย่างอ่ะคือต้มมะระกับไก่ตุ๋นยาจีน มาแล้วต้องสั่งให้ได้ ถ้ากินเมนูอื่นแล้วไม่สั่งสองอันเนี้ยผิดหวังข้าวคลุกกะปิมาต้องสั่งอยู่แล้ว โอเคไปดูตักนี้ ราคาเป็นไงถูกเนาะถูกถูกมากที่เดี๋ยวเก็บตังค์นี่นี่ เอาไปจ่ายตังค์หน้าร้าน แล้ววันนี้อีกอย่างที่อร่อย ผมทีแรกทีแรก เออซื้อไปชิมชิมเป็นออเดิร์ฟต้องหันมาสั่งอีกรอบหนึ่งอ่ะ เอออ่าผมยังไม่ได้จ่ายตังค์ใช่ครับ เท่าไหร่ครับ
เป็นเก้าสิบบาท
อ๋อ คิดจานละเมื่อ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 กี้ชุดหนึ่งก็มีไส้กรอก
ห้าลูก
ห้าลูก แล้วก็มีแหนมปลาหนึ่งชิ้น เท่าไหร่จานห้าสิบห้าสิบสี่สิบห้าผมล่อผมล่อไปสองจานจ่ายตังค์
ลองลองคนละครึ่งไหมลอง
อ่าอ่าลองคนละครึ่ง
เพราะว่าไม่ไม่ไม่รู้ว่าเติมเงินแล้วมันมันใช้ได้ไหม
อ่าครูตักเลี้ยงวันนี้เก้าสิบบาทเก้าสิบห้าบาท อืม อ่า ให้ครูตักเขาเลี้ยงฮะทำคนละครึ่งมั่ง มานี่ร้านเขาเข้ามาทางนี้ฮะ เข้ามาทางนี้ ปักหมุดมาเหอะ ผมก็ Google Map เขาก็พาผมลัดเลาะ เลี้ยวลัดเลาะไป อ่าไปครับ ไปกันต่อ ไปกันต่อ